กราบสวัสดีทุกท่านกราบสวัสดี เอฟ ซี เด้อ สุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งความน่ารัก ของควายน้อยบาทนี่ เฮง เฮงสวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่นเริ่มหัดกินหญ้าแล้วพี่น้อง เนาะหยอกแล้ววันนี้อาเห็ดน้องเด้อ หยอกกันแล้ว หยอกกันแล้ว แผนกเฝ้า แผนกเฝ้าควายน้อย ปล่อยให้กินน้ำเดินบ้านของสิล่ะพี่น้องทั้งเกี่ยวหญ้าให้กิน หญ้าก็สิเป็นหญ้าหามาตา ให้ตาหน้าล่ะพี่น้อง นั่นน่ะก็ปล่อยให้มันกินนะจ้าเนาะคำกับเขาห่ม เฮ็ดอิหยังเนาะบาดนี้เนาะพวกน่ะ หึ อู้ เฮ็ดอิหยังเนาะทาหยังเนาะนี่บาดนี้ เนาะ บ่แค่เฮ็ดทาหยังเนาะบาดนี้ เอ้อ ย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อที่เข้ามากดติดตามให้บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้าเนาะ เออ มาถ่ายความน่ารักควายน้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะเบิ่ง ไปแล้ว แผนกเฝ้า